วันนี้แคบครับพี่น้อง วันนี้นี่ถือว่าระยะเผาขนเลยครับผม ตู้ลำโพง 40 ใบครับนี่นะฮะ <laughs> งานนี้คาเดนถูกอกถูกใจแน่นอน
กราบขอบพระคุณไปทางด้านผู้สนับสนุนทางช่องลีถองจี Channel ของเราด้วยละกันครับ
ก่อนที่จะรับชมคลิป กรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
วันนี้อากาศเกือบ 40 องศาครับพี่น้อง โอ้ ร้อนมากเลยครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง YouTube ที่รักและเคารพทุกท่านครับ วันนี้เราอยู่กันที่บ้านสะเดาเหนือครับผม ตำบลสะเดาใหญ่ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษครับผม พาพี่น้องมาชมผลงานของ TE Digital นะครับผม D111 สุรินทร์ครับผม ช่วงนี้ถือว่าเนื้อหอมมากนะครับผม ออกงานทุกวันเลยนะฮะ ผลงานเกินราคานะครับผม ราคาจ้างหลักหมื่น แต่ผลงานนี้หลักแสน <laughs> วันนี้สถานที่ไม่พอครับพี่น้องนะครับผม เจ้าภาพอยากให้ลงจอขนาด 20 เมตร แต่ว่าไม่สามารถขยับไปได้นะครับ ด้านหลังเหมือนจะเป็นพื้นที่ค่อนข้างที่จะมีน้ำนะครับ ก็เลยได้แค่ประมาณ 12 เมตรนะครับ เพราะว่าเจ้าภาพอยากให้ติดในบ้านเจ้าภาพแบบนี้เลยนะครับ ก็ติดของแท้เลยครับผมนี่นะฮะ <laughs> เจ้าภาพอยากให้หนังติดแบบไม่ต้องไปฉายไกลนะครับ ก็ใช้วิธีนี้แหละครับพี่น้อง 12 เมตรจอลอยครับผม วันนี้ตู้ลำโพงใส่ด้านข้างไม่ได้นะครับ เพราะว่ามีอุปสรรคอีกอย่างหนึ่งก็คือไฟฟ้าแรงสูงครับ วันนี้ในส่วนของธงบนนั่งร้านเสียงกลางต้องเอาออกนะครับผม เน้นความปลอดภัยนะครับผม ในส่วนของระบบไฟเหมือนเดิมครับ จัดเต็มจัดหนักให้เจ้าภาพนะครับผม สโตบด้านหน้า 6 ด้านหลังสแตนอีก 4 นะครับ แล้วก็ในส่วนของบีม 295 นะครับ ลงให้ทั้งหมด 6 ตัว ระบบไฟแสงสีวันนี้บนจอใส่ได้แค่ตัวปีกนกตัวเดียวนะครับ เพราะว่าจอ 12 เมตรไม่พอแล้วนะครับผม บรรยากาศวันนี้ 40 องศาครับผมไม่ต้องพูดถึงนะครับ บรรยากาศวันนี้อยู่กลางหมู่บ้านเลย ลมไม่เข้าเลยครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับผม อันนี้ก็เสร็จจากภารกิจมาจากศีขรภูมินะครับ เก็บหน่วยเสร็จจากนู้นประมาณ1 โมงเช้าก็มุ่งหน้าเข้าสู่ในส่วนของขุขันธ์นะครับผม วันนี้วันที่ 14 เมษายนนะครับ ปี 66 นะครับ สถานที่สแตนฉายก็เนี่ยแหละครับผม ต้องใช้คำว่าใช้พื้นที่ที่เจ้าภาพให้นะครับ ทุกกระเบียดนิ้วเลยนะครับ วันนี้ก็เจ้าภาพนั่งดูหนังก็ในประรำพิธีในเต็นท์ได้เลย สบายๆได้เลยนะครับ บรรยากาศวันนี้ค่อนข้างที่จะร้อนนิดหนึ่งนะครับผมก็ถามว่ามีลมไหมนะฮะก็มีบ้างครับผมด้านบน วันนี้ต้องเงยคอดูสูงนิดหนึ่งนะครับผมจอ 12 เมตรยกลอยเลยนะครับ ไม่มีพื้นที่ตั้งตู้นะครับผมเพราะว่าถ้าขยับมาทางนี้ก็ไปไม่ได้แล้วนะครับผมนี่นะก็จัดให้เจ้าภาพแบบนี้เลยนะครับผมเจ้าภาพว่าโอเคนะฮะไม่ว่ากันนะครับ ก็ตามสถานที่นะครับแต่ถ้ามีสถานที่ให้ก็จะลงจอขนาด20เมตรให้เลยนะครับ เวลาขนาดตอนนี้นะครับ 16:17 น.นะครับแต่บรรยากาศนี่เหมือนบ่าย 2เลยพี่น้องโอ้นะครับปีนี้ร้อนมากครับผม นี่นะฮะ ดำหมดแล้วครับผม พนักงานผม <laughs> รถหน่วยวันนี้ก็เดี๋ยวขยับนะครับขยับจอดใหม่นะครับแล้วก็รถเครื่องปั่นไฟก็ ไว้ด้านข้างนะครับ วันนี้พื้นที่นี่ถ้า FC มากันเต็มนี่ไม่น่าจะพอแน่นอนวันนี้ล้นแน่นอนครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟบีมไฟสโตบนะครับตัวใหม่ที่ทางทีมงานเรียกใช้นะครับผม นะ ร้อนตับแลบเลยครับพี่น้อง บรรยากาศวันนี้เนี่ยครับผมเจ้าภาพอยากให้อยู่ติดกับงานก็ ต้องใช้วิธีนี้เลยครับผม12จอลอยนะครับวันนี้ นี่นะครับ มีงานเรียกใช้ได้นะครับผมเหมือนที่ผมบอกเลยเขตสุรินทร์บ้านเราไม่ใช่ช่วงเทศกาลเริ่มต้นที่ 16,000 นะครับผมแต่ถ้าเป็นชุดใหญ่จอ20เมตรก็ 20,000 เล็กกลมๆเลยครับพี่น้อง นะระบบไฟแสงสีเสียงจัดเต็ม นะครับของเราไม่เน้นเร่งเจ้าภาพนะครับสามารถเปิดเต้นได้5 ทุ่มสบายๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของเสียงกลางเตรียมที่จะ ยกขึ้นนะครับผม มีงานเรียกใช้ได้นะครับอีกหน่วยหนึ่งนะครับที่ถือว่าผลงานนี่เกินราคาจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของระบบไฟแสงสีเสียงนะครับอันนี้ก็เป็นตัวใหม่นะครับที่ทางทีมงานได้เรียกใช้นะครับ อาจารย์เขียวอันนี้เป็นของอาจารย์อะไรนี่ไฟใหม่เนี่ย ตาหุย ของทีมงานตาหุยนะครับผมอยู่อำเภออะไรเนี่ย สังขะบ่ เนี่ยครับไฟใหม่นะครับไฟกระแทกหน้าตู้ลำโพงนะครับตัวนี้สูงเลยนะครับน่าจะประมาณเกือบ3 เมตร นะครับนี่นะครับ อันนี้จะเป็นของตาหุยนะครับผมสังขะนะครับระบบไฟก็ เป็นเปลี่ยนสีได้นะครับผมสเต็ปเล่นได้หลายสเต็ปนะครับผม นี่นะครับพื้นที่วันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ไม่ใหญ่มากนะครับผม <laughs> น่าจะพอๆกับสนามวอลเลย์บอลนะครับได้แค่นี้จริงๆโอ้ หน้าจนดำหมดแล้วพี่น้องไม่ไหวจริงๆครับแดดร้อนมากครับผม ที่ประเทศศรีสะเกษ <laughs> นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับมีงานมีการเรียกใช้ได้นะครับราคาย่อมเยาติดต่อสอบถามก็ได้งานด่วนงานเทน นะครับผม สวยงามนะครับผม12จอลอยนะฮะวันนี้ก็จัดเต็มจัดหนักให้นะครับผมฝั่งโน้นก็เอาขึ้นแล้วนะครับ อุปสรรคหลายอย่างเลยวันนี้สถานที่ไม่พอนะครับแล้วก็ในส่วนของเสาไฟฟ้าแรงสูงด้วยนะครับ ก็ต้องหลบนิดนึงนะฮะไม่งั้นก็อันตรายนะครับผม วันนี้ก็เนี่ยฮะประมาณนี้เลยนะครับผมของเราจัดตามหน้างานครับ นะฮะ ถ้าว่ามีพื้นที่ก็จัดจอใหญ่ให้นะครับวันนี้เจ้าภาพ อยากได้จอใหญ่นะแต่ว่าไม่มีที่ให้ลงนะครับก็ ได้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม บรรยากาศช่วงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ในส่วนของการต่อก็รอแค่พิธีการแล้วก็ในส่วนของ อาจารย์ทิศแก ทำพิธีนะครับ ในส่วนของครูต่างๆนะครับ ระบบเครื่องเสียงก็เคยเห็นหลายรอบแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับ นะเป็นอีกหน่วยหนึ่งที่น่าจะมี power เกือบทุกยี่ห้อนะครับผมของเราต้นทุนน้อยนะฮะ มาด้วยใจรักของแท้นะครับดอกลำโพงตอนนี้น่าจะครบทุกยี่ห้อแล้วนะครับผมดอกเบสนี่เรา <laughs> เน้นดังไว้ก่อนนะงบเราน้อยนะครับผมแต่ก็ถือว่าเป็นอีกหน่วยนะที่ speed ตัวเองเร็วมากนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบไฟแสงสีเสียงนี่ แจ๋วเลยพี่น้องนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของป้ายไฟใหม่นะครับไฟ beam strobe ในส่วนของไฟ จัดการได้เร็วมากนะครับมีงานเรียกใช้ได้นะครับสำนักงานอยู่บ้านแชกกบาลนะครับตำบลรามอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับมีงานก็เรียกใช้ได้นะครับกับทีมงาน ทีอี.ภาพยนตร์นะครับผมหนังอีสานใต้บ้านเรานะครับ เรียกใช้งานกันเด้อพี่น้องเด้อ นะฮะ จากได้ชุดเล็กชุดใหญ่นะครับมีสำรองจัดให้เจ้าภาพนะครับมี ในส่วนของ จอก็ให้เลือกตั้งแต่12เมตรนะครับผม14เมตรแล้วก็10 16เนาะแล้วก็จะเป็นขยับเป็น20เลยนะครับผม ในส่วนของจอก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ ต้องมีหลายๆขนาดนะครับผมตามพื้นที่เจ้าภาพนะครับ นี่สวยเนาะพี่น้องเนาะ แจ๋วเลยครับผม นานๆนะจะได้เห็นตั้งแบบนี้นะครับผมถ้าแบบนี้นี่โอ้โหนะครับคาเดนชอบมากเลยเพราะว่าอัดใส่เลยครับตับๆเลยนะฮะเบสนี่ระยะนี้นี่ไม่ต้องพูดถึงครับพี่น้องเอ้ย สุดยอดจริงๆเลยครับผม มีงานก็ติดต่อสอบถามราคากันได้นะครับเบอร์โทรศัพท์หาไม่ยากครับไปที่เพจหรือว่าจะเป็น Facebook ก็ ทีอี.ภาพยนตร์จังหวัดสุรินทร์ครับ